สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพามาดูต้นไม้สวยๆ ที่แม่ดอลล่าแยกออกมาจากกระถางแม่ที่ซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ก็เอามาใส่กระถางใหม่ อย่างพลูบราซิลนี่ก็แม่ดอลล่าก็ตัดมาสามท่อนนะคะ จัดใส่กระถางใหม่ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนพลูราชินีหินอ่อนเนี่ย มีเยอะแยะค่ะ ก็เลยตัดมาสอง สองกิ่ง แล้วก็มาจัดใส่กระถางทรงนี้นะคะ สวยดีนะคะ ส่วนพลูปีกนกนะคะ ก็ตัดมาสองท่อน มาจัดใส่กระถางนะคะ เลี้ยงในกระถางนี้ก่อน แล้วก็กวักดำมรกตนะคะ ไม่ใช่สิ กวักมรกตสีดำนะคะ ก็ตัดมาหนึ่งใบเพื่อชำยอดนะคะ เพื่อชำใบ นี่ค่ะ อย่างนี้มันก็เพิ่มมูลค่าสินค้าของเราได้นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ ทีนี้ราคาก็อยู่ที่ ความพอใจของคนซื้อแล้วล่ะค่ะ คนขายก็จะตั้งราคาไว้เป็นมาตรฐานนะคะ ส่วนคนซื้อจะซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เซตนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่จัดให้บอสนะคะ ให้เจ้านาย เพราะว่าเจ้านายให้กระถางมานะคะ เราก็ให้กระถางคืนไปพร้อมต้นไม้ค่ะ เป็นการขอบคุณนะคะ ท่านก็จะไปไว้ตกแต่งบริเวณที่พักของท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องเลี้ยงให้แข็งแรงก่อน เดี๋ยวค่อยยกไปให้นะคะ ส่วนวันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้สายหวานอีกแล้วค่ะ นี่คือต้นออมชมพู เห็นไหมคะ สีชมพูสายหวาน ไม้มงคลค่ะ เรียกทรัพย์ เรียกโชค เข้าบ้านนะคะ ใครปลูกก็เฮงเฮงเฮงแถมใบที่หวานแหววนะคะ สามารถที่เอาไปตกแต่งในตัวอาคารได้แบบอย่างหรูหราหมาเห่าเลยแหละค่ะ เลี้ยงเขาดีๆนะคะ ให้ใบเขาสวยๆ ออกสีชมพูอย่างนี้ค่ะ กิ่งนี้คือได้มาเป็นกิ่งชำนะคะ ซื้อมายกกระถางเลยค่ะ ราคาก็หลักร้อยนะคะ แต่ว่าได้ต้นที่ฟอร์มสวยมากนะคะ ฟอร์มสวยจริงๆ อันนี้คือแม่ดอลล่าไปซื้อที่ร้านต้นไม้นะคะ การดูแลก็ง่ายค่ะ ก็ดินร่วนนะคะ ผสมกับมะพร้าว แล้วก็รดน้ำเข้าให้ชุ่มนะคะ ชื้นเข้าไว้ค่ะ แต่ไม่แฉะนะคะ ก็รดน้ำวันละครั้ง วันละครั้งหรือสองวันครั้งก็ได้ ก็ดู ดูดินของเขานะคะ ถ้าเขายังชื้นอยู่ ก็ไม่เป็นไร เขาก็โตได้นะคะ พอเขาดินแห้งหรือว่ากาบมะพร้าวเริ่มแห้งแล้วก็ค่อยให้น้ำไปนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นบางครั้งก็ต้องหาหาหลักมาให้เขาดามพวกก้านของเขานี่ค่ะ ให้ได้ทรงพุ่มที่สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือออมชมพูนะคะ สีสวยมาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ แต่แม่ดอลล่าก็เห็นใบสีชมพูสวยๆนี่ก็ซื้อเลยค่ะนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็แยก แยกได้หนึ่งอีกหนึ่งกระถางนะคะ ก็คือตรงนี้เขาเกิดหน่อขึ้นมา เกิดกิ่งขึ้นมาแม่ดอลล่าก็ตัดแล้วก็เอาไปชำไว้หนึ่งกระถางค่ะ จากหนึ่งเป็นสองนะคะ ทำแบบทวีคูณ และตัวนี้เขาให้หลอดใบออกมาอีกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม้ประดับที่สวยงามนะคะ ไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ เอาไว้ในร่มนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าถ้าไว้กลางแดดเนี่ย ใบเขาไหม้แน่นอน เพราะเขาไม่มี อ่า อะไรนะ สารสีเขียวนะคะ คลอโรฟิลเนาะ ก็เอาไว้ในร่มมีแดดรำไรนะคะ นี่ค่ะ ออกชมพูแบบอมม่วง บางใบก็ออกชมพู ชมพูแบบหม่นๆนะคะ สวยดีค่ะนะคะ นี่เลย จากไม้ด่างก็มาเป็นไม้สีสีบ้างนะ ก็ผสมปนเปกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้แม่ดาร่าก็ได้เสน่ห์จันดำมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าดำหรือแดงนะคะ ก็ต้องลองปลูกดูว่าก้านของเขา จะออกลักษณะดำหรือเปล่า ถ้าออกแบบสีเลือดหมูก็แสดงว่าเสน่ห์จันแดงนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ค่ะ แล้วแม่ดอลล่าก็เกิดความสงสัยว่าฟิโลเบอร์กินของแม่ดอลล่าเนี่ย ทำไมมันออกสีนี้คะเพื่อนๆ ใบใหม่หลอดใหม่เนี่ยทำไมมัน มันไม่ลายแบบนี้อะค่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ย หรือว่าพอเขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ ต้องไป search ดูนะคะ แม่ดอลล่าก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมใบมันออกสีชมพูชมพู นี่ค่ะ หรือว่ามันเป็นฟิโลอีกแบบหนึ่ง อีกพันหนึ่ง อีกสักพักแม่ดอลล่าก็จะตัดตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ เอาไปชำเพื่อแยกกระถางนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเลี้ยงไว้เป็นต้นแม่ ฟิโลเบอร์กินเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็สวยดีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใบเขายังไงก็สวยดี แต่ว่าก็แปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะ มันทำไมไม่เหมือนเพื่อนเลยใบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย มันไม่ใช่ใบไหม้นะ แต่มันเป็นลายใบของเขาอะค่ะ หรือมันเป็นคนละพันธุ์หรอ และใบนี้เขาก็จะไม่ออกแบบ แบบนี้อะ ยังไง ทำไมยังไง ต้องไปศึกษาดูนะคะ การเลี้ยงฟิโลเบอร์กินก็ง่ายนะคะ ปรุงดินให้เขาดินร่วน ผสมปุ๋ยคอกนะคะ สูตรแม่ดอลล่าก็เอาเจ้าฟิโลนี้ลงนะคะ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าวนะคะ ก็ให้น้ำก็ชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะ ชื้นๆอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดินนี้ก็ชื้นนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปั้นติด ดินเขายังชื้นอยู่ ก็เป็นอันใช้ได้เขาก็โตได้ โตเร็วนะคะ ส่วนถ้าจะเอาไปวางไว้ตัวอาคารเนี้ยก็ต้องหาที่รองกระถางนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้อาจจะโรยด้วยขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวนะคะ เพื่อที่ตกแต่งหน้ากระถางให้สวยงามนะคะ ก็เพื่อนๆก็เลือกปลูกกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปลูกต้นไม้ตามเทรนหรือไม่ตามเทรนนะคะ เอาความชอบส่วนตัวค่ะ จะได้ทำได้นานๆ ทำได้ไม่เบื่อนะคะ อย่างแม่ดอลล่านี่ก็หาหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มาปลูก แล้วก็เพื่อนๆก็ เอามาฝากบ้างนะคะ ก็ปลูกไปเรื่อยนะคะ เริ่มขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆนะคะ คิดหนักตอนที่จะกลับบ้านนอกนี่ค่ะ จะขนกลับยังไง สงสัยต้องใช้ อ่ารถ แบบตู้คอนเทนเนอร์นะ <laughs> ขน ขนต้นไม้แบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะคะ <laughs> เอาไปให้ต้นยางนาดูที่บ้านนอกนะคะ วันนี้ต้นไม้สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คลิปนี้แม่ลาล่าก็พาเพื่อนๆมารู้จักเจ้าออมชมพูนะคะ ไม้มงคลเรียกโชคเรียกลาภแล้วก็ ไม้ใบที่น่ารัก ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ วางไว้ในตัวอาคารได้ การปลูกก็ดินร่วนนะคะ ผสมขุยมะพร้าว กากมะพร้าวเนี่ยค่ะ การให้น้ำก็ วันละครั้งหรือสองวันครั้งแล้วแต่ตัวกระถางว่าเขาแห้งหรือยังนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็การแยกไหลแยกหน่อนะคะ แยกกิ่งของเขามาปักชำ แค่นี้ก็จบค่ะ ง่ายสวยน่ารักนะคะ เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ลาล่าก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ